เบิร์ดธงไชยฟิตหนักห้ามแก่ออกซิงเกิลเรียกน้ำจิ้มปลายปีจัดคอนเสิร์ตใหญ่ วันที่ หนึ่ง มีนาคม หกสิบหก เบิร์ดธงไชยแม็กอินไตเดินทางมาร่วมงานเปิดตัวมิวสิกวิดีโอเพลง ฟ้อนทั้งน้ำตา ที่ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ซึ่งภายหลังจบงานได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ยิ่งใหญ่มากเลย เอ็ม วี เพลงนี้ ความเป็นคนไทยเรายิ่งใหญ่ที่สุดในใจเราความเป็นวัฒนธรรมก็ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยคือเรามีโอกาสที่จะได้บอกแล้วว่าเราทำอะไรได้บ้างอย่างน้อยที่สุด เอ็ม วี นี้เบิร์ดก็ได้เปิดจุดว่า ซอฟอ พาวเวอร์ มันคืออะไรเช่นรอยยิ้มการไหว้ อาหาร ไทยเราก็เป็นที่นิยมของทั่วโลกแล้วมีความสุขมากดนตรีของเราก็ได้มาวัฒนธรรมก็มาหมด ก็เผยแพร่ให้เห็นว่าเขาไม่ได้หยุดนิ่งกันเลยเขาทำอยู่ตลอดเวลาชอบความเป็นไทยมากจะเห็นว่าเบิร์ดมากับลำตัดลิเกก็อยากให้คนไทยทุกๆคนไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ขอให้มีซอฟอพาวเวอร์อยู่ในตัวเพราะคนไทยหนึ่งคนอย่างน้อยต้องมีซอฟอพาวเวอร์หนึ่งอย่างที่จะบอกให้ชาวโลกรู้ว่าฉันคือคนไทย โปรเจกต์ปีนี้จะมีอะไรให้เห็น เยอะแยะมากมายคิดถึงบรรยากาศแบบนี้มากๆที่มีสื่อมวลชนมาพูดคุยกันถึง keyword ต่างๆว่าชีวิตเราเป็นยังไงของเบิร์ดก็จะมีโชว์ได้ดูแน่นอนที่แน่ๆมีแบบเบิร์ดเบิร์ดโชว์แน่นอนพฤศจิกายนนี้ครับวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน เป็นต้นไป